หลายคนบอกการศึกษาไทยไม่ดี แต่ทำไมยังเห็นต่างชาติมาเรียน
การศึกษาไทยไม่ดี ไม่จริงนะครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งแล้วกันที่ปฏิเสธเพราะผมก็เป็นหนึ่งคนที่เรียนมาในระบบการศึกษาไทยดังนั้นผมเป็นผมได้วันนี้จะบอกว่าการศึกษาไทยไม่ดีหรือเปล่าก็คงไม่ใช่แล้วทำไมต่างชาติยังเข้ามาเรียนที่นี่โอ้ง่ายมากเลยเพราะว่าประเทศไทยเราหนึ่งไม่แพงถูกไหมครับยังมีคนต่างชาติมากมายมาที่นี่เพราะค่าครองชีพเราไม่แพงค่าเทอมเราไม่ได้แพงมากขนาดนั้นถ้าเทียบกับต่างประเทศประเทศอื่นๆในยุโรปหรือออสเตรเลียอเมริกาพวกนั้น2วัฒนธรรมเราแข็งแกร่งบางทีต่างชาติมาเรียนเขาก็ไม่ได้ดูแค่มาเรียนนะครับเขาได้มาเที่ยวด้วยมีที่ท่องเที่ยวมากมายประเทศไทยเราเมืองท่องเที่ยวพาลูกมาเรียนลูกได้เที่ยวแล้วก็ได้วัฒนธรรมได้เรียนมวยไทยอาหารอร่อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่านี่ก็เป็น 2-3 เหตุผลเพิ่มเติมที่คนมาเรียนที่นี่เนี่ย1การศึกษาเราไม่ได้ไม่ดีอันนี้ปฏิเสธแค่อาจจะมีบ้างบางจุดบางเรื่องที่มันต้องปรับปรุงกันไปแต่ผมว่าทุกประเทศแหละไม่มีที่ไหน perfect แล้วครับแต่มากกว่าที่นู่นสิ่งที่พวกเรามีก็พวก 3-4 เรื่องอื่นที่ต่างชาติไม่มีครับ